ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพระยาจักร เรามีความเชื่อว่า การศึกษาคือหัวใจของการสร้างอนาคตที่งดงามให้กับเด็กๆทุกคน ทุกเช้าเราต้อนรับเด็กๆ ด้วยรอยยิ้ม ความอบอุ่น และความใส่ใจ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่สร้างความหมาย ที่นี่เราปลูกฝันให้เด็กกล้าคิด กล้าทำ เราปั้นปัญญาผ่านกิจกรรมเสริมทักษะที่หลากหลาย ทั้งวิชาการ กีฬา ดนตรี ศิลปะ และทักษะชีวิต ทุกบทเรียนถูกออกแบบให้เด็กได้เรียนรู้แบบลงมือทำและเติบโตด้วยความสุข ครูของเราดูแลเด็กทุกคนเหมือนคนในครอบครัว เติมเต็มทั้งความรู้ ความมั่นใจ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อพัฒนานักเรียนให้พร้อมก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคง โรงเรียนมุ่งพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับวัย สื่อการสอนทันสมัย สนามเด็กเล่นปลอดภัย ทุกพื้นที่คือห้องเรียนแห่งการเติบโต เราเชื่อในพลังชุมชน ผู้ปกครอง ครู และโรงเรียน ร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสำเร็จให้เด็กทุกคน โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพระยาจักร ปลูกฝัน ปั้นปัญญา พัฒนาสู่อนาคต เพราะที่นี่การศึกษาคือหัวใจ